เอรวบรวม เจ็ด แนวคิดเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าเราทำ เจ็ด สิ่งนี้ให้ดีแล้วเราก็ life gets better and better มีคนถามกันมามากค่ะว่าเราจะต้องใช้ชีวิตของเรายังไงดี จะทำยังไง จะคิดยังไง จะต้องทำแบบไหน เพื่อที่ชีวิตของเราอ่ะจะดีขึ้น เอรวบรวม เจ็ด แนวคิดเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ข้อแรกค่ะ เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลย ตั้งเป้าหมายของเรา เป้าหมายที่ดีต้องเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนด้วย มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วลงมือทำมันสักที ข้อที่สอง ดูแลสุขภาพให้มากขึ้นค่ะ สุขภาพเนี้ยอยู่กับเรามาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย สุขภาพเนี้ยก็เหมือนกับฮาร์ดแวร์ที่ใส่ซอฟต์แวร์ ใส่สมอง ใส่ความรู้สึก ใส่อวัยวะต่างๆ ไว้ในร่างกาย ถ้ามัวแต่มุ่งหน้าทำทำทำ ทำงานอึดถึกทน แต่ว่าไม่ดูแลบ้านหลังนี้เลย แล้วข้างในของเราอ่ะ มันจะอยู่ได้ยังไง ข้อที่สาม เก็บเงินให้เยอะขึ้น เงินสดเป็นเรื่องสำคัญและเรื่องจำเป็น รู้จักเก็บบ้าง รู้จักอดออมบ้าง รู้จักบริหารการเงินของเราบ้าง อย่ามัวแต่ทำงานอย่างเดียว โดยไม่รู้จักการเก็บตังค์เลย เมื่อเราเริ่มเก็บเงินได้เยอะขึ้น อะไรก็ตามที่เป็นของในอนาคตของเราที่เราอยากจะได้ เราจะได้ในสิ่งนั้น ข้อที่สี่ แบ่งเวลาไปพักผ่อนให้มากขึ้น วันนี้มัวแต่ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน โดยที่ไม่ได้ดึงปลั๊กเลยอะทำงานโดยที่ไม่ได้แบ่งเวลาเลย สมองของเราไม่ได้พักผ่อน สมองของเรายังเครียดเหมือนเดิม ถ้ารู้จักแบ่งเวลาไปพักผ่อนมากขึ้น เชื่อเถอะ เราจะใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่ามากขึ้น สนุกมากขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย ข้อห้า เลิกซะการคิดมาก เลิกมันสักที วันนี้คิดมากไม่ได้สำคัญอะไรกับชีวิต คิดไปชีวิตไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ใดๆเลย ถ้าเลิกเป็นคนคิดมากได้ แล้วชีวิตอะจะเบาสบายไร้กังวล ข้อที่หก พาตัวเองออกมาจาก comfort zone ซะ ถ้าเรายังใช้ชีวิตอยู่กับ comfort zone เราจะรู้เลยค่ะว่าชีวิตของเราก็เหมือนกับปลาลอยน้ำตายไปแล้ว ถ้าเรารู้จักว่ายทวนกระแสบ้าง แล้วเราจะเข้าใจเลยค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มออกมาจาก comfort zone สิ่งนั้นแหละเรียกว่าชีวิต และข้อสุดท้ายสิ่งที่สำคัญก็คือการที่เรารู้จักแคร์คนที่รักและหวังดีกับเราให้มาก ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นเลยค่ะว่าหลายๆ ครั้งคนที่เราแคร์มักจะเป็นคนไกลตัว หลายๆทีคนที่เราสนใจ คนที่เราใส่ใจ คนที่เราคอยดูว่าเขาจะรู้สึกยังไง คือคนที่เขาไม่ได้แคร์เราหรอก คนที่เรามัวแต่ไปนั่งอธิบาย ว่าฉันทำแบบนี้ เพราะฉันมองอย่างนี้ เขาไม่ได้สนใจเราหรอก ถ้าเราจะแคร์ใครสักคน เราควรแคร์คนที่เขาแคร์เรา แคร์คนที่เขารักเรา แล้วเราจะรู้ค่ะว่า ถ้าเราทำเจ็ดสิ่งนี้ให้ดีแล้วเราก็ life gets better and better
ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์ ApailuckTan เท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean สินเสมอแล้วเจอกัน เอ อภัยลักษณ์